ក្រាបสวัสดีម៉ែបងប្អូនអើយ ព្រឹកថ្ងៃនេះមើលទៅអើយ ស្លត្រីណែង ម៉ែបងប្អូនអើយ មើលនេះ អើយ មើលទៅចុះ ស្លដាក់ម្ទេស ដាក់រមៀត មានស្លឹកក្រូច មានស្លឹកម្អម ម៉ែបងប្អូនអើយ มาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แกงปลาใส่ผักขะแยง ใส่พริกสดๆ มีลูกโดดด้วย ตามด้วยพริกผง พี่น้องเอ้ย มันไม่แดงมันไม่อร่อย เขาว่าอย่างนั้น ตามด้วยมะนาว พี่น้องเอ้ย อร่อยจะนับนะ จากนั้นเราก็มาคนๆ ให้เข้ากัน หาข้าวร้อนๆ ตั้งวงและก็แกล้มเหล้า សូមស្វាតីបាទ ម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាបាទ ช่วงព្រឹកថ្ងៃនេះបាទ កនុផងម៉ាត់បាទ เจดีอานายโอน ស្រុកក្រៅ บุรีรัมย์ ថ្ងៃនេះនងនឹមម៉ែបងប្អូនមកស្លត្រីណែងបាទ នេះត្រីណែងเด้อ នេះត្រីណែង ត្រីណែងល្អៗបាទ ចាប់បានពីយប់មិញนะครับผม แล้วก็ដាក់ស្លឹកម្អមនេះ ដាក់មកកើតបុងបុងเลยបាទ ស្លបែបបុរាណเลย แบบฉบับโบราณเลย อ่ะ อันดับแรก ម៉ែបងប្អូន បើកឆ្នាំងសិនណា ដាក់នេះបាទ គេហៅថា ตะไคร้เด้อ នេះដាក់ទៅเลย ស្លឹកក្រូចណា ម្ទេសក្រៀម ลูกโดดផងเด้อ ម្ទេសទ្រើង แล้วก็ข่าបាទ แล้วก็រមៀត ภาษาเขมรគេហៅថារមៀតបាទ ដាក់ទៅเลย រមៀតនេះណា แล้วก็ខ្នុរមួយកូនបាទ ខ្នុរមួយកូន ម៉ែបងប្អូនអើយ ស្លបែបច្នេះស្លងឿយ ម៉ែបងប្អូន បើថាស្លតាមម៉ាត់នេះ รับรอง ហាំតាមម៉ាត់ដាក់ទឹកត្រីជ្រក់เลย ឆ្ងាញ់เลย ម៉ែបងប្អូន เพราะว่าវាមានความอันนี้ในตัวอยู่แล้ว อันนี้ก็គេហៅថាหอมแดง หอมขาว យី กระเทียมหอมแดง กระเทียมស กระเทียมក្រហមបាទ នេះដាក់ទៅเลยนะ แล้วก็បេះลูกโดดដាក់ទៀតបាទ ពីរបីគ្រាប់ទៀតទៅណា เพื่อความเข้มข้น គេតែងច្រើនណា <laughs> อยู่กับผมครับผม ម៉ែបងប្អូនทุกคนทุกท่านครับ วันนี้นะผมมาแกงปลาใส่ใบผักขะแยง หรือภาษาเขมรเรียกว่าผักมะออมนะครับ วันนี้บรรยากาศสดๆ นะครับผม ฝนรินๆ นิดหน่อยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม มา ก็หลังจากใส่อะไรเสร็จหมดแล้วครับผม นี่ขาดไม่ได้เลยรสดี ใส่ก่อนนะครับผม เพื่อที่ให้มันเป็นน้ำซุปก่อนเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ให้มันคู่กับคนอร์ ម៉ែបងប្អូន ลองไปทำดูแบบนี้อร่อยมากนะครับผม ก็รออีกสักนิดนึงนะครับผม รอน้ำให้มันเดือดนะครับผม สักหน่อยนะฮะผม
1 hour later.
បាទ หลังจากผ่านไปแล้วประมาณ 15 นาทีបាទ น้ำก็เดือดเต็มที่เลย ម៉ែបងប្អូន នេះ ក៏พยายามឲ្យទឹកវាក្តៅទៅបាទ ឲ្យគ្រឿងក្រអូបវាចេញបាទ ណា ឲ្យគ្រឿងក្រអូបវាឆ្អិនពឹប សេដល់ស្លពឹប ក្រអូបឆ្ងាញ់បាទ វានឹងក្រអូប វានឹងឆ្ងាញ់เด้อ ម៉ែបងប្អូន។ តទៅបាទ ម៉ាត់ក៏នឹងដាក់ប្រហុកបាទ ប្រហុកសាប់เด้อ ម៉ែបងប្អូន តែមិនសូវដាក់ច្រើនបាទ ព្រោះឯងដាក់រ៉ូឌី ដាក់ឲ្យខ្លាចវាប្រៃបាទ តែเราដាក់ឲ្យវាក្រអូបណា។ บางคนគេមិនชอบប្រហុក គឺគេដាក់ปลาร้า ទឹកគ្រហូតក៏បានណា ដាក់ទឹកប្រហុកគ្រហូតក៏បានนะครับ แต่ผมเลือกที่จะใส่ปลาร้าสับนะครับ มันจะทำความหอม มันจะมีรสชาติแบบดั้งเดิม ออริจินอล อะไรประมาณนี้นะ <laughs> ដាក់ប្រហុក ម៉ែបងប្អូនអើយ ដាក់មិនច្រើនទេបាទ ដាក់ឲ្យតែក្រអូបណា។ នេះដាក់មួយចុងឆនប៉ុណ្នេះបាទ នេះមួយចុងវែកបាទ ដាក់ទៅเลยណា។ អូ គ្រឿងក្រអូបខ្លាំង ម៉ែបងប្អូនអើយ ឆ្ងាញ់មែនទែន ម៉ែបងប្អូនណា។ លងរណាមគឺបានហូបស្លត្រីបាទ ត្រីធម្មជាតិเด้อ នេះមិនមែនត្រីចិញ្ចឹមត្រីទេនេះ ย้ำ ปลาธรรมชาติបាទ ចាប់ពីយប់មិញណា ไปจับมาเมื่อคืนครับ เพราะว่าพอออกไปจับมาได้ปลาเยอะมากนะ ได้ประมาณเกือบ 2 โลนะครับ ทั้งปลาหมอทั้งปลาอะไรนะครับ ผมก็เลยมาแกงปลากินนะครับ ใส่ผักขะแยง โอ้ นู่น ทะเลหน่อยได้ นี่ครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่ามะลุมะออม นี่ครับผม มะลุมะออมเด้อนะ ส่วนอันนี้ก็ปลาครับ นี่ ปลาย่างครับผม นี่ ปลาย่าง ត្រីអាំង ภาษาเขมรเขาเรียกว่าត្រីអាំងหรือปลาย่างนะครับ นี่ก็ย่างไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ปลากันเลยดีกว่าครับ ម៉ែបងប្អូន។ น้ำเดือดนานแล้ว นี่ครับ ปลาตัวใหญ่ๆ ครับ ម៉ែបងប្អូន นี่ เท่าสองมือผมเลยนะ 2 นิ้วนี่ 2 นิ้วนี่นะครับ ปลากำลังอะไร กำลังอ้วนเลยครับผม กำลังอ้วน ใส่ไปแล้วห้ามคนเด้อนะครับ บอกเลยห้ามคนนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละนะครับผม บอกไว้เลยว่าห้ามคนนะครับ เพราะว่าการปรุงเครื่องนี่ต้องรอให้ปลามันสุกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวปลามันจะเละนะครับผม นี่ วันนี้แกงปลาเยอะมาก ម៉ែបងប្អូន นี่ ว้าว โอ้ย นะครับผม อ่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ให้น้ำมันเดือดพุดๆๆๆ ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงเวลานั้นหรอก ถ้าน้ำเดือดมาก อันนี้ผมหุงแบบเตาถ่านเด้อ ម៉ែបងប្អូន นี่เตาถ่านเด้อ นี่เขาเรียกว่าเตาถ่านนะครับ วันนี้เพราะว่าติดใจจากเตาถ่าน เพราะว่าการทำอาหาร ឬធ្វើម្ហូបបាទ បើថាឯងបានធ្វើធ្យូង ធ្វើឆ្នាំងខ្មៅចេះ វាឆ្ងាញ់ជាងឯងស្លក្នុងเตาแก๊สนะ ไม่รู้นะ แต่ความรู้สึกเหมือนបើឯងស្លយ៉ាងនេះ បើយ៉ាងមានក្លិនแก๊สចូលទៅក្នុងឆ្នាំងមែន។ អានេះគឺถ่านล้วนๆ ឆ្ងាញ់แน่นอน ម៉ែបងប្អូន ยังไงก็อร่อยนะครับผม รับประกันความอร่อยแน่นอนจากผม เจเดีย นายโอน เซราะกราว บุรีรัมย์นะครับ នេះក៏មកស្លឲ្យមកមើល វូ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะครับผม ត្រីក៏អាំងទៅផង ប្រេទៅផង ម៉ែបងប្អូនអើយ บรรยากาศดีมากเลยครับผม อันนี้ก็ย่างปลาไปด้วย แกงไปด้วย ម៉ែបងប្អូន ยังไงก็อร่อยแน่นอน นี่ น้ำเดือดพุดๆๆ เลยอ่ะ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก 10 ถึง 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ปลามันสุกก่อน แล้วผมจะมาให้ดูอีกทีว่าขั้นตอนสุดท้ายผมจะใส่อะไรบ้าง และผมจะปรุงอะไรบ้าง แล้วเรามารอดูกันดีกว่าว่าเราจะปรุงอะไรอีกนะครับผม และหลัก ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับผม เครื่องต้มปลาแบบโบราณก็คือมีอยู่แค่นี้จริงๆ นะครับ ก็รอแค่ใส่ผักขะแยงกับต้นหอมผักชี เอ้ย ต้นหอมผักชีไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าเราใส่ผักขะแยงแล้วไม่ต้องใส่ หรือใครจะใส่ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารออีก 15 นาทีเรามาเจอกันครับ
Later.
นี่ครับผม โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานครับ 10 นาทีผ่านไปครับ แจ๋วๆ โอเค បាទ ម៉ែបងប្អូន หลังจากนะครับผม 15 นาทีผ่านไป ម៉ែបងប្អូនអើយ ក្តៅខ្លាំងមើលនេះ វឹ បុបបាប់ បុបបាប់ បុបបាប់เลย อ่ะ เนื้อสุกแล้วครับผม ปลาก็ใกล้จะสุกแล้วนี่ เฮ้ย ย่างต่ออีกสักนิดนึงนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะครับผม อันดับแรกก่อนปรุงนี่จะต้องชิมน้ำก่อน ว่าน้ำอันนี้ของเราเนี่ยมันมีรสชาติเป็นยังไง น้ำจืดไปนะครับผม แต่ก็โอเคแล้วล่ะ ใส่รสดีสักเล็กน้อย พอประมาณ ដាក់ឈ្រោតបន្តិច បាទ បន្តិចឡា ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់กันโน่นนี่เองนะครับ ส่วนมะนาวหรือกรวยของเปรี้ยวเนี่ยเราเอาไว้ปรุงเองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเราจะต้องปรุงอีกรอบหนึ่งนะครับ ตักใส่จานนะครับผม นี่ มะออมครับ ใส่ไปเลยนะครับผม นี่ บิดใส่เงี้ยมันจะได้หอมนะครับ ถ้าเราหั่นเนี่ยมันไม่ค่อยได้ขยี้ มันก็จะไม่ค่อยหอมนะครับ วันนี้มะออมมีเยอะนะครับผม ผักขะแยงมีเยอะ เพราะว่าพ่อแกปลูกไว้เป็นไอ้นั่นเลยนะครับผม ปลูกเองนะครับผมนี่ นี่ ម៉ែបងប្អូនអើយ ស្លត្រីដាក់ម្អម ដាក់យ៉ាងច្រើន ยิ่งដាក់ยิ่งច្រើន ยิ่งឆ្ងាញ់ ម៉ែបងប្អូន ยิ่งក្អូប អានេះក្លៀក វីបន្តិចណា បិទគ្របទូក พร้อมกินแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผม สุกเป็นที่เรียบร้อยครับ แม่បងប្អូន ก็ตั้งไฟไว้ประมาณอีกตั้ง 5 นาทีก็ได้นะครับ ให้เครื่องเทศเครื่องหอมมันเข้ากัน แล้วเราก็ไปตักใส่จานกิน วันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แกงปลาเซาะกราว เจดีอานายโอน วันนี้ก็មកធ្វើឲ្យបងប្អូនមើលហូបងាយៗ បាទ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ម៉ែបងប្អូន ថ្ងៃនេះក៏សូមចប់คลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ចានហើយ บ๊ายบาย។